สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ ที่สาวอีสานนำเสนอไปนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับการเอารัดเอาเปรียบของบริษัทและจ้างแรงงานนะคะ ก็คือเอเจนต์นั่นแหละ ก็คืออาก่อนเราจะมาฟังข่าวนี้นะคะ สาวอีสานฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนะคะ ค่ะพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้นะคะ เป็นหนังสือพิมพ์ Weekly Time นะคะ เป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของวิกตอเรียนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่สาวอีสานสมัครสมาชิกไว้นะคะ เพื่อจะได้ตามข่าวเกี่ยวกับงานเกษตรวีซ่าเกษตรในวิกตอเรียนะคะทุกคนค่ะ ค่ะพาดหัวข่าวบอกว่า เมเด็กหรือ เอ็ม เอ ดี อี ซี นะคะออสเตรเลียถูกเสนอชื่อในเรื่องอื้อฉาวค่าจ้างคนงานนะคะ บริษัทจ้างแรงงานเมเด็กออสเตรเลียได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าบริษัทจ่ายเงินค่าจ้างให้คนงานนะคะเพียง เจ็ดสิบ ดอลลาร์สำหรับงานเก็บองุ่นหนึ่งสัปดาห์ในเมืองมิลดูรานะคะ อืม น่าเกลียดเนาะ ฟังแล้วก็สงสารคนงานค่ะ อันนี้คือภาพคนงานนะคะที่ที่ไปร้องร้องเรียนกับยูเนียนนะคะ ก็คือเขาบอกว่าอันนี้ใต้ใต้รูปนะคะ เขาบอกว่าคนที่นั่งอยู่ก็คือพวก seasonal worker นะคะ ที่มาจากซามอลวานอตูเป็นคนงานในกลุ่ม สิบ ประเทศที่เกาะแปซิฟิกไอแลนด์นะคะ ทุกคนเขาออกมานั่งเรียกร้องว่าเขาไม่ได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรมนะคะ บริษัทยักษ์ใหญ่ในการจัดหางานจ้างงานนะคะของออสเตรเลียถูกอ้างว่าถูกถูกกล่าวหาโดยคนงาน seasonal worker นะคะ บอกว่าเขาจ่ายเงินแค่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์นะคะ คือเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรายได้ที่เขาจ่ายไปแค่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ กินยังไม่พอเลยค่ะ สาวอีสานไปซูเปอร์มาร์เก็ตอาทิตย์หนึ่งก็ สองร้อย ดอลลาร์แล้ว ในหลักฐานที่มอบให้แก่ คณะกรรมการคัดเลือกวุฒิสภาในเรื่องความมั่นคงของงานในวันพุธคนงานนะคะก็คือชื่อเซอร์จิโก้นะคะ กล่าวว่านะคะบริษัทจ้างแรงงานเมเด็กออสเตรเลียนะคะจ่ายเงินให้เขาเพียง เจ็ดสิบ ดอลลาร์สำหรับงานเก็บองุ่นหนึ่งสัปดาห์ในเมืองมิลดูล่านะคะทางตะวันตกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย รัฐวิกตอเรียนะคะเมเด็กออสเตรเลียนะคะเป็นหนึ่งในบริษัทจ้างแรงงานประมาณ เจ็ดสิบ แห่งที่เข้าร่วมในโครงการนะคะในโครงการแปซิฟิกออสเตรเลีย Labour Mobility นะคะของรัฐบาลออสเตรเลีย ได้จัดเตรียมการเดินทางและที่พักสำหรับคนงานที่ได้รับการว่าจ้างนะคะให้ออกไปทำงานในฟาร์มในรัฐวิกตอเรีย นิวเซาท์เวลส์แล้วก็ควีนแลนด์ แล้วก็เซาท์ออสเตรเลียอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแล้วก็เซียโก้นะคะคนคนงานจากกลุ่มหมู่เกาะแปซิฟิกเซอร์จิโก้นะคะบอกว่าเขามาถึงออสเตรเลียในในปี สองพันสิบเก้า นะคะนะคะ แล้วก็มีคนบริษัทบอกเขาว่าเขาจะได้เก็บต้องเก็บองุ่นนะคะ เขาจะได้ค่าจ้างเป็นกล่องนะคะ กล่องละ สองจุดห้า ดอลลาร์นะคะสำหรับการเก็บองุ่น แล้วเขาบอกว่าเขาเก็บองุ่นนะคะ วันหนึ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กล่องนะคะ แล้วก็ต่อวันนะคะ แล้วก็ถ้าคิดเป็นต่อสัปดาห์นะคะ เขาจะได้ประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่เขาได้บางอาทิตย์นะคะ เขาได้เงินมาแค่ร้อยเดียวที่เข้าบัญชีนะคะ เพราะบริษัทจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ใช่ไหมคะ ที่นี่เขาจะไม่จ่ายเงินสดกันนะคะ ก็คือทำบัญชีกับบริษัทแล้วบริษัทถึงเวลาบริษัทก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้ทุกอาทิตย์นะคะ บอกบางอาทิตย์เขาได้แค่ร้อยเดียวนะคะ บางแต่พอมาอพอเงินเข้าบัญชีแล้วมาเช็คดูเหลือแค่ประมาณเจ็ดสิบดอลอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คนนี้คือ คือเซียโก้นะคะ คนในรูปเสื้อดำในรูปนะคะ เขาเป็นคนหมู่เกาะแปซิฟิกนะคะเขาให้สัมภาษณ์อีกว่าเราอยู่บ้านนะคะหนึ่งอาทิตย์ไม่มีอาหาร แล้วเขาก็เลยโทรหายูเนียนนะคะ ให้มาช่วยเขานะคะ จ่ายค่าอาหารนะคะบริษัทเรียกเขากลับให้กลับไปทำงานนะคะ เขาบอกว่าเขามาที่นี่เขามาทำงานเพื่อหาเงินนะคะ เขาไม่ได้มาเป็น อ่าขี้ข้าใครอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มาทำงานฟรีอะไรอย่างนี้เขาตอบกลับกับบริษัทไปนะคะ อืมนี่แหละ นี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ union ออกมาบอกว่า คนที่มาวีซ่าจะไม่ได้ไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็คือมันมีให้เห็นอยู่อย่างนี้นะคะ มันเลยทำให้ union ออกมาขัดขวางตลอด เพราะว่าเขาเขาได้ได้ออกมาช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมตลอด เขาก็เลยกล้าพูดว่ามันมีมันมีการเอารัดเอาเปรียบ มันมีอะไรอยู่อย่างนี้ตลอด นี่ข่าวเมื่อวานสาวอีสานเพิ่งลงไปนะคะว่า union ออกมาขัดขวางเต็มที่จะไม่หยุดขัดขวาง วันนี้ข่าวนี้ออกมาแล้วค่ะ แล้วมาฟังคำพูดของอบริษัทนะคะ บริษัทเขาจะว่ายังไง บริษัทเขาบอกว่าเขาบอกว่าโดนหักจากการที่บริษัทออกค่าเดินทางทั้งหมดค่าตั๋วเครื่องบินค่านู่นค่านี่นะคะแล้วบริษัทก็จะหักไว้ เอาจริงๆนะ ถ้าสมมติวีซ่าออกนะคะ ใครพอมีทุนตัวเองก็เอาทุนตัวเองหามามานะคะ อย่าไปยืมบริษัท เพราะเขาเอาเปรียบเขาหักเรา แบบถ้าเราเป็นหนี้เขาแล้วเขาทำยังไงก็ได้อย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาหักค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบิน อะไรอย่างนี้นะคะ หักก็หักเยอะเกินเนาะแล้วเขาก็บอกอีกว่า เขาก็จะเอาเงินเข้าให้คนงานไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยต่อครั้งนะคะ นี้ประมาณร้อยห้าสิบเพื่อเพื่อจะให้แน่ใจว่าคนงานมีเงินซื้ออาหารและสิ่งของหักออกเพื่อเป็นค่าตั๋วเครื่องบินเพื่อค่าบางคนมามีค่า tax ค่าค่าหัวค่าอะไรใช่ไหมคะเขาหักเอาเดือนละตั้งสองพันเอาจริงๆนะ หักน้อยกว่านี้ก็ได้ให้เขาได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เพราะเขาอยู่ตั้งนานแล้วค่อยๆหักทยอยหักก็ได้ใช่ไหมที่จริงอ่ะเขาจะหักอยู่แค่ห้าถึงหกอาทิตย์หรือเต็มที่ก็สิบอาทิตย์นะคะ เมื่ออคนงานมาถึงนะคะ ก็คือหักหักค่าใช้จ่ายนั่นแหละแต่ก็ยังไงก็บริษัทนี้ก็คือนายทุนหน้าเลือดมากๆเลยอะที่จะหักเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีมีชาร์จอะไรเยอะแยะนะคะ แสดงว่าบริษัทนี้โหดมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้บริษัทนี้อย่าไปทำสัญญากับประเทศไทยแล้วกันเนาะใครจะสมมุติว่าวีซ่าเราออกแล้วก็ดูดีๆนะคะ ถ้าเห็นชื่อนี้ Madec นะคะ M A D E C ทุกคนจำไว้นะคะ อย่าอย่าลงสมัครกับบริษัทนี้เด็ดขาดนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะ เคสนี้ออกมา เราก็ไม่แน่ใจว่า วีซ่าของจะมีผลกระทบกับวีซ่าเกษตรของเราหรือเปล่านะคะทุกคน ก็มารอลุ้นกันนะคะ เพราะว่า union อ่ะก็คงเดินหน้าอย่าง เต็มที่อะค่ะที่จะ ยับยั้งวีซ่าแต่เราก็ เหมือนที่บอกว่ามีความหวังว่า รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะคะจะจับมือกันกับ union แล้วหาทางแก้ไขหาทางปิดช่องโหว่นะคะเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มารอฟังข่าวนะคะเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้าสาวอีสานก็จะมารายงานอีกนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ